One Man One Engine กับ Mercedes-Benz C หกสิบสาม S Coupe AMG รุ่น Facelift นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด สี่พัน ซีซี เทอร์โบคู่ ห้าร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงถึง เจ็ดร้อย นิวตันเมตร รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์น้อยเป็นแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโล รถใหม่ป้ายแดง สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาท วันนี้จัดราคาพิเศษหกล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาท ใครอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าตื่นเต้นมากนะครับ ตอนที่รถคันนี้นะครับเข้ามาที่ BENZ NK ของเรานะครับเพราะว่าเป็นคันแรกของ BENZ NK ตัวนี้คือ C หกสิบสาม S Coupe AMG รุ่น Facelift รถใหม่ป้ายแดงนะครับ สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาท เป็นรถประกอบนอกนะครับ เรียกได้ว่าโหดเอาการสำหรับรถป้ายแดงนะครับ วันนี้ราคามือสองเหลือเพียงแค่ หก ล้านกว่าๆเท่านั้นเองหายไปเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคมากๆสำหรับลูกค้าที่ดูหรือว่าสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ ตัวรถนะครับมาในสไตล์ C Coupe นั่นเองนะครับ แต่รหัสของเขาเป็น หกสิบสาม S มาจากเครื่องยนต์นะครับเป็น วี แปด แปด สูบนั่นเองนะครับ สี่พัน ซีซี เทอร์โบคู่ ห้าร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงถึง เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ Rear Wheel Drive นะครับ หรือระบบขับเคลื่อนแบบล้อหลังนั่นเอง มาพร้อมกับตัวเกียร์นะครับ เป็น Speed Shift เอ็ม ซี ที เก้า Speed Sport Transmission นะครับ ต้องบอกเลยว่าขุมพลังของเขานะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สามจุดเก้า วินาทีกับความเร็วสูงสุดที่โดนล็อกไว้นะครับ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเทียบเท่ารถซุปเปอร์คาร์ได้เลยนะครับ และต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ วี แปด ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ One Man One Engine งานประกอบมือหรือว่า Handmade จะมีโลโก้ของตัว เอ เอ็ม จี นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวประกอบบ้านเราในประเทศจะไม่มีตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นชื่อของคนประกอบเครื่องยนต์คันนี้นั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ วี แปด ที่พละกำลังเนี่ยมหาศาลมากๆนะครับ ตัวนี้คือรุ่นท็อปสุดๆของตัวตระกูล เอ เอ็ม จี และมาอยู่ในตัว C Coupe นะครับผม และความพิเศษที่เพิ่มเติมคือรถคันนี้นะครับมากับสีพิเศษ Designo Selenite Grey Magno หรือว่าเป็นสี Matte Black แท้ๆจากโรงงานเลยนะครับ เฉพาะมูลค่าสีก็ต้องเพิ่มอีก สองแสน กว่าบาท แล้วก็ชุดแต่งจะเป็นแบบ เอ เอ็ม จี หกสิบสาม เอส นะครับ
Yes.
การดีไซน์ของกันชนนะครับจะมีความแตกต่างจากตัว ซี สี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความเป็นสปอร์ตมากๆเลย เราดูดีไซน์ของเขานะครับ ตัวนี้ช่องดักอากาศทั้งซ้ายขวานะครับ จะมีแผง ด้านในนะครับตัวนี้จะเป็นดักอากาศเข้ามานะครับแล้วก็ส่งไปที่ตัวล้อนั่นเอง พวกนี้นะครับการดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยทาง Mercedes-Benz เขาออกแบบในอุโมงค์ลมเลยนะครับเพื่อเพิ่มความไหลเวียนของตัวลมให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมตัวกระจังหน้านะครับเขาก็จะมาพร้อมกับตัว เอ เอ็ม จี Specific Radiator Grille นะครับตัวนี้จะเป็นแบบ Matte Black ด้วยนะครับเป็นสีดำด้านนั่นเอง ไล่มาดูที่ล้อแม็กนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นล้อแม็ก bi-color นะครับสี matte black นะครับผมแล้วก็เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยที่น้ำหนักเบานะครับ เอ เอ็ม จี Double Spoke ขนาด สิบเก้า นิ้วด้วยกันนะครับแล้วก็การดีไซน์ของเขาครับการดีไซน์ของตัวล้อแม็กเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีการดีไซน์ที่เข้ากับตัวกันชนหน้าด้านหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ช่องดักอากาศด้านหน้านะครับก็จะดักอากาศให้ไหลมาที่ล้อเพื่อระบายความร้อนของตัวรถนั่นเองนะครับและที่สำคัญตัวนี้เป็นเบรกแบบ เอ เอ็ม จี หก pot ด้วยกันนะครับและที่สำคัญนะครับจานเบรกจะเป็นแบบคาร์บอนเซรามิกด้วยนะครับเหมือนในรถพวก Lamborghini หรือว่า Ferrari นั่นเองนะครับจานเบรกจะทนความร้อนได้สูงกว่าปกติทั่วๆไป แล้วก็สึกหรอน้อยกว่า และที่สำคัญน็อตล้อของเราจะไม่มีเห็นเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือน center lock ของตัวรถแข่งนั่นเอง ถือว่าดีไซน์เขาสุดยอดจริงๆนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ โฟร์เมติก นะครับ เป็นระบบแบบ rear wheel drive ก็คือขับเคลื่อนแบบล้อหลัง พร้อมเพลาแบบ limited slip differential แบบเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มการทรงตัวของตัวรถนะครับ ไม่มีการถลายออกนอกรันเวย์แน่นอนนะครับผมคันนี้ ด้านบนจะเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof สามารถเปิดปิดได้ระบบไฟฟ้า ด้านข้างของเขากระจกมองข้างตัวนี้ตกแต่งลายแบบคาร์บอนพิเศษนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็ด้านล้อหลังของเขานะครับ เนื่องจากคันนี้เป็นระบบ rear wheel drive นะครับ ขับเคลื่อนแบบล้อหลัง หน้ากว้างล้อหลังมีขนาดใหญ่ถึง สองแปดห้า ด้วยกันนะครับ แล้วก็จานดิสเบรกหลังนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนตระกูล ซี สี่สาม Coupe นะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบเจาะรูระบายอากาศด้วย แล้วจานเบรกด้านหลังนะครับ มีการเจาะรูนะครับ แล้วก็เป็นดีไซน์ที่แบบใหญ่พอดีกับตัวรถ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ ซี หกสิบสาม เอส Coupe เอ เอ็ม จี Facelift นะครับ ก็คือโป่งด้านข้างนั่นเองนะครับ เราสังเกตได้เลยนะครับ ดีไซน์ของเขา ด้านหน้าเนี่ยโป่งขนาดใหญ่มาเลยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัว ซี สี่สาม Coupe ปกติทั่วๆไปนะครับ และรับกับตัวขนาดล้อนะครับ เต็มซุ้มล้อสวยงามพอดี ทำให้รถเนี่ยดูดุดันโหดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
และความพิเศษที่บ่งบอกถึงความไม่ธรรมดานะครับก็คือโป่งด้านหลังที่มีขนาดใหญ่มหึมามากๆ เรียกได้ว่านะครับขับรถตามหลังนี่รู้เลยครับว่าคันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะโป่งใหญ่ยักษ์ๆแบบนี้นะครับมีเฉพาะรุ่น ซี หกสิบสาม เอส Coupe เท่านั้นนะครับในรุ่น ซี สี่สิบสาม Coupe จะมีขนาดตัวถังแบบปกติเท่า C Coupe ทั่วๆไป
ดีไซน์ด้านท้ายนะครับ อย่างแรกเลยก็คือโลโก้นั่นเองนะครับ ตัว ซี หกสิบสาม เอส แน่นอนครับโลโก้แบบนี้นะครับ เห็นไม่ได้บ่อยแน่ๆแล้วสปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับ เป็นแบบคาร์บอน Kevlar นะครับผมติดให้เป็นออปชั่น standard เลย และที่สำคัญนะครับกันชนหลังแบบ เอ เอ็ม จี นะครับ พร้อม diffuser ด้านท้าย ซึ่งจะแตกต่างจากตัว ซี สี่สิบสาม Coupe รุ่นปกติทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของหลักพลศาสตร์ในการ downforce ของลมให้ช่วยกดท้ายให้นิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ดีไซน์เขาต้องบอกเลยว่า โหดจริงๆนะครับสำหรับรถตระกูล หกสิบสาม เอส คันนี้ แล้วก็ปลายท่อคู่แบบ AMG นะครับ เป็นแบบข้างละ สอง ท่อนะครับผม ดีไซน์โหด มาพร้อมกับตัว Sport Exhaust ด้วยนะครับ สามารถปรับเสียงท่อได้ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะครับสามารถเข้าเยี่ยมชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอมของเรานะครับเรามีรถเบนซ์สวยให้เลือกมากกว่า
Yes.
สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าใครสนใจ ซี หกสาม เอส คันนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับดีไซน์ด้านในนะครับต้องบอกเลยว่าก็คล้ายๆกับตัว ซี สี่สิบสาม Coupe AMG รุ่น Facelift นะครับแต่จะมีดีไซน์ต่างๆที่เหนือกว่าอ่าไล่ดูเลยดีกว่านะครับอย่างแรกก็คือตัวเบาะนั่นเองนะครับจะเป็นทรงแบบ AMG Performance Seat นะครับผมตัวนี้เบาะเป็นทรงแบบ เบาะรถแข่งเลยนะครับเป็น Bucket Seat ตรงกลางด้านบนนะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีโลโก้ AMG เดินด้ายสีเหลืองรอบคันนะครับ
เฉพาะเบาะคู่นี้นะครับตอนสั่งใหม่เนี่ยมูลค่าถึง สามแสน บาทเลยนะครับบ่งบอกถึงความพิเศษที่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
พวงมาลัยจะเป็นแบบสปอร์ตนะครับเป็นหนัง Nappa นะครับผสม Dinamica Microfiber นะครับแล้วก็จะมี pinch ตรงกลางที่เป็นแบบสีเหลืองเดียวกับตัวเบาะด้วยนะครับและที่สำคัญตัว พวงมาลัยนะครับเพิ่มจากตัว ซี สี่สาม Coupe ก็คือจะมี Switch Mode นะครับตรงนี้ได้เลยนะครับเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับเพียงแค่เราหมุนปรับเปลี่ยนได้ตรงพวงมาลัยเลยเรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆปรับช่วงล่างแล้วก็สามารถปรับได้ทางฝั่งซ้ายด้วยเช่นเดียวกันพร้อม Paddle Shift ด้วยนะครับตัวนี้ Paddle Shift ก็จะสูงกว่ารถตัว C Coupe ทั่วๆไปนะครับจะมีขนาดที่สูงขึ้นปรับได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับหน้าจอของเขาแน่นอนครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบตัว แอล ซี ดี เรียบร้อยนะครับจอตรงฝั่งคนขับ สิบสองจุดสาม นิ้ว สามารถปรับรูปแบบได้ถึง สาม แบบด้วยกัน แล้วก็ยังมีโหมด AMG Performance นะครับแสดงค่าต่างๆของตัวรถได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับยังพ่วงด้วยเครื่องเสียงที่เป็นแบบ Burmester ด้วยนะครับผมชอบลายคอนโซลตรงกลางที่เป็นลายคาร์บอน Kevlar นะครับแล้วก็มาอยู่กับตัวเบาะที่เป็น AMG Performance Seat เนี่ยมันเข้ากันอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ยังมีโลโก้ AMG ที่ตัวฝาปิดตรงคอนโซลกลางด้วยนะครับรุ่นนี้มี Sport Exhaust ด้วยนะครับสามารถปรับเสียงท่อได้นะครับออปชันเดียวกับตัว Porsche เลยนะครับหรือว่าเราปรับช่วงล่างแข็งอ่อนเราก็ปรับได้ขึ้นลงก็ถือว่าโอเคนะครับนั่งด้านหลังลองปรับเบาะมาด้านหลังนะครับ โอเคเลยนั่งได้นะครับนั่งได้สองที่แล้วยังรองรับ ISOFIX สำหรับคาร์ซีทสำหรับเด็กด้วยนะครับถือว่าโอเคเลยมีช่องแอร์สำหรับด้านหลังแต่ถือว่าไม่กว้างมากนะครับต้องบอกเลยว่านั่งอยู่ด้านหลังแล้วมองเห็นตัวเบาะตรงนี้เท่มากๆรถปี สองพันสิบเก้า นะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยแน่นอนครับรถใหม่ป้ายแดง
สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาท
ไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับวันนี้ราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ หกล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทหนึ่งเดียวในประเทศไทยห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับน่าจะเป็นรถมือสองคันเดียวในประเทศไทยนะครับกับ ซี หกสิบสาม เอส Coupe AMG คันนี้นะครับออปชั่นแน่นจัดเต็มราคาพิเศษสุดๆเลยครับ หกล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทคุ้มค่าแน่นอนครับสำหรับสาย collector นะครับผมมาที่ BENZ NK ของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ